สวัสดีครับท่านผู้ชม SPECPHONE TV กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในคืนนี้ครับสำหรับ iPhone 6 ด่วนเหลือเกินครับ ด่วนมากๆครับ เมื่อ China Mobile ครับ เว็บไซต์จากประเทศจีนครับ ได้รายงานสเปคของ iPhone 6 มาเรียบร้อยแล้ว ชิปประมวลผล Apple A8 มี 4 core ครับ หลังจากก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเพียงแค่ 2 core หน้าจอ 4.7 นิ้วกระจกแบบ sapphire นะฮะความละเอียด 1134 x 750 พิกเซล ความจุมีให้เลือก 4 แบบคือ 16 32 64 และก็ 128 กิกะไบต์ ส่วนหลายคนจับตาที่กล้องหลังครับ มี 8 ล้านพิกเซลนะฮะ ส่วนกล้องหน้า 2.1 ล้านพิกเซล แน่นอนว่ามาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ iOS 8 ใช้ Nano SIM นะฮะ แล้วก็มีให้เลือก 3 สีเช่นเดิม ที่พิเศษสุดยังมีกันน้ำกันฝุ่นอีกด้วยนะ โดยจุดที่เป็นไฮไลท์ของ iPhone 6 ตัวนี้นะครับ ถ้าตรงตามสเปคที่หลุดมาเนี่ย นั่นก็คือการใช้ชิปประมวลผลที่ก้าวมาใช้ระดับ Quad Core นั่นเองฮะ การใช้งานจะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กระจกก็ใช้เป็นแบบ sapphire ซึ่งรายงานว่าจะใช้ในรุ่นราคาสูงๆเท่านั้นครับ แต่ถ้าพบใน iPhone 6 ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจครับ ก็คือ iPhone 6 หน้าจอ 4.7 นิ้วจะใช้ชื่อว่า iPhone 6 เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า iPhone 6 หน้าจอ 5.5 นิ้วครับ มีข่าวว่าอาจจะใช้ชื่อ iPhone 6 Plus นะฮะ ซึ่งก็เหมือนกับ iWatch นั่นแหละฮะ ที่หลายๆคนคาดไว้เองนะฮะ ซึ่งล่าสุดมีข่าวว่าอาจจะใช้ชื่อ iTime เช่นกันนะฮะ ซึ่งรอดูกันนะครับ ติดตามกันครับ อย่ากระพริบตาครับ คืนนี้เที่ยงคืนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ไม่อยากนอนดึกนะฮะ ติดตามข่าวสารจาก SPECPHONE TV ได้เลยครับ เช้าพรุ่งนี้ครับ รู้กันแน่นอน รวดเร็วทันใจอย่างกับเรียลไทม์อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube นะครับ พิมพ์ SPECPHONE TV ก็ Subscribe กันได้เลยฮะ แล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ